สวัสดีครับ ผมนายภานุวัฒน์ จำปาบุรี มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี.เทค น้ำเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ค่าหาพืชผล บำรุงหล่อเลี้ยงทุกชนบนพื้นนี้ ช่วยกันรักน้ำคงไว้ไม่รอรี น้ำใสหล่อชีวีและโลกสวยด้วยมือเรา เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า น้ำมีความสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ทั้งการอุปโภค การบริโภค น้ำมีมากถึงสองในสามของโลก น้ำคืออะไร น้ำคือสารประกอบอนินทรีย์ที่โปร่งใส ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น และแทบที่จะไม่มีสี น้ำเป็นองค์ประกอบทางเคมีของแหล่งน้ำและมหาสมุทรในโลก และเมื่อน้ำมีความสำคัญกับเรา เราจึงควรที่จะอนุรักษ์หรือรักษาไว้ เพราะตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน น้ำที่สามารถนำมาใช้ได้นั้นลดลงไปมากลงทุกที เนื่องจากมลพิษทางน้ำ มลพิษทางน้ำคืออะไร มลพิษทางน้ำคือ น้ำที่มีการปนเปื้อน โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นสารเคมีหรือจุลินทรีย์ ที่ทำให้คุณภาพของน้ำลดลงและเสื่อมลงไป โดยสาเหตุของการเกิดมลพิษทางน้ำโดยส่วนใหญ่แล้วจะมาจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การทำเกษตรกรรม การเลี้ยงปศุสัตว์ การทิ้งน้ำจากการอุปโภคบริโภค และสิ่งปฏิกูลจากแหล่งชุมชน การลักลอบปล่อยน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรม โดยที่ไม่มีมาตรฐานการบำบัดที่ดีพอ ส่งผลให้เกิดกระทบเป็นวงกว้าง โดยผลกระทบโดยส่วนใหญ่ จะเป็นการปนเปื้อนในแหล่งน้ำ ในการอุปโภคบริโภค การส่งผลต่อสุขภาพของสิ่งมีชีวิตโดยรอบทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เนื่องมาจากการเกิดเชื้อโรคและการติดเชื้อทางน้ำ การทำลายระบบนิเวศ เศรษฐกิจ การท่องเที่ยว รวมถึงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำ เช่น อุตสาหกรรมการเกษตร และการประมง รายได้และผลประกอบการที่ได้จากอาชีพเหล่านี้ลดลงจากผลกระทบของการเกิดมลพิษทางน้ำ จึงเป็นผลให้เราต้องหาแนวทางในการแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำ โดยเริ่มตั้งแต่ตัวเรา คนรอบข้าง ชุมชน หมู่บ้าน ให้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญในการอนุรักษ์น้ำ จัดทำโครงการในการปลูกสร้างจิตสำนึก ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการบำบัดน้ำ ให้หน่วยงานหรือองค์กรที่มีความเกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการบำบัดและขจัดสารพิษในแหล่งน้ำ รวมถึงการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเข้ามาในการมีส่วนร่วมในการบำบัดน้ำเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นเดียวกับท่านในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้นำแนวคิด และความเข้าใจในการแก้ปัญหาน้ำเข้ามา โดยการสร้างกังหันน้ำชัยพัฒนา เพื่อมาช่วยลดปัญหามลพิษทางน้ำโดยรอบ ทั้งนี้เนื้อความที่ได้กล่าวมาข้างต้น จะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่ตัวเราและตัวบุคคล ว่าเราและตัวบุคคลเหล่านั้น ตระหนักได้ถึงความสำคัญและคุณค่าของน้ำหรือไม่ เพื่อให้เราสามารถใช้ทรัพยากรน้ำได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง สวัสดีครับ